สองรอบวกนะอย่าเพิ่งขยับนะอย่าเพิ่งขยับจนกว่าจะบวกนะครับ
เนี่ยลงกูไม่ดีด้วย
แล้วก็หนึ่ง รอบวกรอบวกรอบวกอย่าเพิ่งเดิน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  แล้วก็บวกโอเค run buff ครับ run buff run buff นะเตรียมนะสามสองหนึ่งกระเถิบ สามฟูแลนมาแลนอย่าขาดช้าๆหน่อยสามสองหนึ่งกระเถิบ สามสองหนึ่งกระเถิบเจาะแลนออกครับเจาะแลนออกเจาะแลนออกมาเจาะแลนออกมาครับเจาะแลนออกมานะ สามสองหนึ่งกระเถิบเจาะแลนมาครับ โอเคโอเค move switch switch to เอ่อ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  right side switch to right side and move to the zone attack กลับมา return กลับมาภาษาอังกฤษคืออะไรวะ
ยูเทิร์น
ยูเทิร์นไงมึงบอกว่ายูเทิร์น
expel please expel please expel เอ่อ more quickly expel expel โอเค จี จี well play โบ เอ่อ โอเค คิว อาร์ คิว อาร์ you know คิว อาร์ you know โอเค โอเค อ่ะ move to right side โอเค จี จี รอนะครับรอนะทุกคนรอนะ รอนะครับรอนะนับสองแล้วนะหนึ่งครับ หนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่งครับโอเค รอบวกนะรอบวกนะอย่าเพิ่งเดินนะอย่าเพิ่งเดินนะครับอย่าเพิ่งเดินนะ บวกโอเคเตรียมนะสามสองหนึ่งกระเถิบช้าๆครับสามสองหนึ่งกระเถิบโอเคหน้าชนนะเจาะแลนครับเจาะแลนเจาะแลนเจาะแลน เจาะแลนครับเจาะแลนเจาะแลนเจาะแลน เจาะแลนเจาะแลนเจาะแลน
ล่างหมด
โอเคโอเคชุบเพื่อนให้เร็วครับชุบเพื่อนให้เร็วนะชุบเพื่อนให้เร็วนะเจาะแลนมาครับเจาะแลนมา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  โอเคเอาให้นิ่งนะเอาให้นิ่งนะเอาให้นิ่งนะโซนด้านหลังครับกระเถิบโอเคฟังผมนะสามสองหนึ่งกระเถิบสามสองหนึ่งกระเถิบ กระเถิบมาครับกระเถิบมาโอเคสามสองหนึ่งกระเถิบโอเคโอเคฟังผมนะฟังผมนะครับสามสองหนึ่งกระเถิบมาทางซ้ายครับสามสองหนึ่งกระเถิบสามสองหนึ่งกระเถิบสามสองหนึ่งกระเถิบ สามสอง
ไอ้เหี้ยหน้าไข่กำแพงได้สัตว์
กระเถิบ